ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ชุดไก่ทองเอกบวกแม่แสนกลนะครับ นี่ครับ ก็จะมีสีส้ม สีไปทางพ่อนะครับ ก็สีไปทางแม่นะครับ โอ้โห ชุดนี้ นี่ฮะ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ สำหรับท่านที่ จับจองไว้นะครับ ก็ มีน้อยก็ตามคิวนะครับ ก็ เนี่ยมาอัปเดตให้ชมนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ โอเค เพราะว่า ถ้าอยากได้จริงๆเขาก็ เดี๋ยวผมก็จะทักไปนะครับ ตามที่แจ้งมานะครับ ก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรล่วงหน้าเลยนะครับ ก็ คุยกันแบบ คุยกันแบบอะไรนะ แบบเชื่อใจนะครับ ก็ เอาก็เอานะครับ ไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นะฮะ ตัวผู้น่าจะสามตัวสี่ตัวนะครับ น่าจะสามตัวนะครับ แต่เท่าที่สังเกต ก็สวยเลยนะครับ ทรงสวย กระดูกดีนะครับ กระดูกดีมาก นะฮะ ทองเอกดำเทพลีลานะครับ บวกแสนกลนะครับ แสนกลแดงหล่อมหานครนะครับ สายดังๆมารวมอยู่ในในพวกนี้หมดแล้วนะครับ ก็ อีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทักหานะครับ แจ้งไปนะครับ ก็ นู่นแหละฮะ กลางสิงหานะครับ สิงหานะครับ สิงหา สิ้นเดือนนะครับ น่าจะ ตัวก็จะใหญ่กว่านี้นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ